แต่บอกก่อนนะครับว่า Makoto เขาไม่ได้มีแค่รุ่น A383 เพียงแค่รุ่นเดียว เขามีรุ่นใหม่ที่ออกมาแล้ว นั่งสบายด้วย โอ้โห รับรองว่าคุณต้องชอบแน่ ๆ นั่นคือรุ่น A157 อยากรู้รายละเอียดใช่ไหมเดี๋ยวให้เนเน่อธิบายให้ฟัง นี่ไง
สำหรับเก้าอี้นวด Makoto รุ่น 157 เหมาะมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคนที่อยากได้เก้าอี้เอาไว้นวดผ่อนคลาย ของเขาเนี่ยดีไซน์สวยทันสมัย ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มาก ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับลำโพงบลูทูธช่องเสียบ USB เอาไว้เสียบสายชาร์จ gadget ต่างๆ ที่สำคัญสามารถปรับระดับเอนนอนได้ด้วยนะคะ และของเขาเนี่ยยังมีโหมด Zero Gravity ที่เปรียบเสมือนได้นอนบนเปลไร้แรงโน้มถ่วง และในส่วนของที่วางขาสามารถเปิดฟังก์ชันนวด หรือพลิกกลับให้เป็นที่วางขาแบบเรียบก็ได้ค่ะ ใช้เป็นเก้าอี้สำหรับพักผ่อน ดูหนังฟังเพลง หรือจะเปิดฟังก์ชันนวดก็ได้แบบ 2 in 1 เลยค่ะ ของเขาเนี่ยขนาดกระทัดรัดไม่ต้องกลัวเปลืองพื้นที่แน่นอนค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ แค่กดปุ่มก็เลือกโปรแกรมนวดอัตโนมัติได้เลย ของเขามีโปรแกรมนวด auto ถึง 6 โปรแกรมด้วยกัน จะเน้นในส่วนคอบ่าไหล่หลังไปจนถึงบั้นท้ายเลยค่ะ และโปรแกรมที่เนเน่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือโปรแกรม Heat นั่นเองค่ะ จะเป็นบริเวณน่องขาที่จะมีความอุ่นๆออกมาเหมือนเรานวดประคบร้อนค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเนเน่จะใส่ส้นสูงในการถ่ายงาน หรือว่าวันว่างๆเนี่ยก็จะออกไปช้อปปิ้งไปออกกำลังกายที่ยิม ก็จะทำให้บริเวณน่องขาเนี่ยมีอาการเมื่อยๆตึงๆ แต่พอได้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยทำให้รู้สึกผ่อนคลายและหลับสบายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าคุณสมบัติเยอะขนาดนี้ แนะนำว่าให้มีติดบ้านเป็นมุมผ่อนคลายชิคๆไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มสุดๆ
โอ้โห ถ้าเกิดว่าฟังก์ชันมันจัดเต็มขนาดนี้ สงสัยต้องซื้อให้ยาหลีแล้วแหละ เอ๊ะ Makoto Everyday for Health and Happiness.